สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูแหวนจะพาเด็กๆมาเรียนตามหนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเล่มหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้จักสระอีสระอีแบบนี้กันก่อนค่ะ เราจะมาเรียนรู้จักการประสมสระอีนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะกอไก่ออกเสียงกอประสมสระอีอ่านว่ากออีกีขอไข่ออกเสียงขอประสมสระอีอ่านว่าขออีขีมอม้าออกเสียงมอประสมสระอีอ่านว่ามออีมี จอจานออกเสียงจอประสมสระอีอ่านว่าจออีจีสอเสือออกเสียงสอประสมสระอีอ่านว่าสออีสีนอหนูออกเสียงนอประสมสระอีอ่านว่านออีนีบอใบไม้ออกเสียงบอประสมสระอีอ่านว่าบออีบี ปอปาออกเสียงปอประสมสระอีอ่านว่าปออีปี วอแหวน ออกเสียงวอประสมสระอีอ่านว่าวออีวีรอเรือออกเสียงรอประสมสระอีอ่านว่ารออีลีดอเด็กออกเสียงดอประสมสระอีอ่านว่าดออีดีผอพึ่งออกเสียงผอประสมสระอีอ่านว่าผออีผี ตอเต่าออกเสียงตอประสมสระอีอ่านว่าตออีตีออ่างออกเสียงอประสมสระอีอ่านว่าออีอีนั่นเองค่ะเด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนการประสมสระอีกันนะคะเด็กๆเมื่อเราเรียนรู้จักการประสมสระอีเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันที่แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดเลยค่ะหน้าที่สิบเอ็ดเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงความเคารพนั่นเองค่ะเด็กๆก็จะมีนี่เลยอะไรคะเด็กการกราบผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ นอกจากการกราบแล้วมีอะไรอีกคะ ดูสิคะเด็กๆ นั่นก็คือการไหว้ผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการก้มหลังแบบนี้นั่นเองค่ะ เมื่อเราเดินผ่านผู้ใหญ่นั่นเอง เมื่อเราเรียนรู้จักการแสดงความเคารพเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดเลยค่ะ ให้เด็กนะคะ ขีดเส้นโยง ภาพกับคำให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ อย่าลืมดูภาพให้ถูกต้องและคำข้างล่างให้ถูก เมื่อรู้คำตอบแล้วโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ ให้เด็กเขียนคำทับรอยปะนั่นเองค่ะ จะมีภาพอยู่ด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคำที่เป็นตัวหนังสือรอยปะแบบนี้ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เขียนตัวหนังสือรอยปะให้สวยงาม ไม่ออกนอกเส้นรอยปะนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว เราไปต่อกันที่หน้าที่ สิบสอง กันเลยค่ะ หน้าที่ สิบสอง วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการรับแขกนั่นเองค่ะ หน้าที่ สิบสอง จะเป็นแบบนี้เลย การต้อนรับแขกที่ดีนะคะ เมื่อเจอแขกมาที่บ้านเรากล่าวคำว่าอะไรคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โดยการประนมมือขึ้นแล้วก้มหัวลงเล็กน้อยแบบนี้ แล้วก็เชิญให้แขกไปนั่งที่โต๊ะใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นล่ะคะ เราก็จะนำน้ำดื่มมาให้ท่านดื่มนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้างล่างนี้นะคะ คำสั่งก็คือ ให้คุณหนูอ่านและเขียนพยัญชนะที่ประสมสระไอนั่นเองค่ะ จะมีตัวพยัญชนะบอใบไม้ จอจาน นอหนู ดอเด็ก ยอยักษ์ สอเสือ และหอหีบนั่นเอง เรามาอ่านกันเลยค่ะ คำแรกเลย บอ ไอ ใบ จอ ไอ ใจ นอ ไอ ใน ดอ ไอ ได ยอ ไอ ใย สอ ไอ ใส หอ ไอ ไห ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเขียนลงช่องว่างนี้เลย ให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ แล้วคุณครูแหวนจะรอตรวจที่โรงเรียนค่ะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จทุกครั้งเรียบร้อยแล้ว ปิดหนังสือเรียน เก็บอุปกรณ์ของตนเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ